วันแห่งความรัก เราจะไม่พูดถึงคู่นี้ไม่ได้เลยซี-นุนิวครับพี่
หลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะวันวาเลนไทน์เนี่ยมีอะไรพิเศษพิเศษให้กันและกันหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันเราไปเจอทั้งคู่ต้องถามเลยแบบ exclusive เลยนะว่าของขวัญที่ดีที่สุดในวันวาเลนไทน์ปีนี้คืออะไรเชิญค่ะ
อยากรู้ครับ
โอ้โหอย่าอย่าเรียกว่าเสิร์ฟครับไม่เคยเสิร์ฟ <laughs> ก็เป็นตาม feel ไปฮะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันว่าอะไรยังไง
ความสำคัญกับวันวาเลนไทน์เหรอครับ
วันความรัก ฉันมีให้เธอทุกวัน
อืม จริง ๆ ที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กหลายปีก็ไม่ได้พิเศษอะไรครับ
มันเป็นวันแห่งความรักแต่ที่จริงอะวันแห่งความรักเราสามารถมอบให้กับทุกคนได้ทุกวันครับผมเปลี่ยนอยู่ครับผมเรารู้สึกว่าความรักมันไม่อยากไม่อยากจำกัดใครให้เป็นยังไงอะอยากให้ทุกคนเป็นตัวเอง แล้วก็รักในสิ่งที่เราเป็นใชใช้ภาษาเดียวกับเรา หรือว่ามีสไตล์คล้ายๆกันหรืออะไรเงี้ยยังไงก็รักที่ตัวเองเป็นตัวเองอะไรเงี้ยครับผม
คิดว่าตั้งแต่เด็กมาตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็ยังไงก็ต้องมีเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างอยู่แล้วครับ ใช่แต่ว่าแค่เรารู้สึกมีความสุข หรือว่ารู้สึกดีกับสิ่งสิ่งนั้น หรือว่าใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่านั่นก็คือความรักแล้ว
กบทองคำดูซีรีส์เกาหลีแบบวิทยายุทธ์อย่างเงี้ยเขาบอกว่ากบทองคำมันมีค่า แค่จะสื่อบอกว่าหนูก็เหมือนแบบทองคำ
ให้เฮียเป็นขนมแล้วกันครับ
โอ้ยจะกินเฮียเหรอ
ก็ให้เป็นขนมเพราะว่าชอบครับ เพราะว่าชอบชอบชอบทานขนม
เป็นของกันและกันหมายถึงเปรียบเปรยอันนี้แหละค่ะคนนั้นเป็นนี้คนนี้เป็นนั้นน่ารักมากๆเอาละความรักน่ะสิ่งที่สวยงามอยู่ที่เราใช้ความรักนั้นอย่างไรกับคู่ที่เรามีใจให้
อ๋อ ใช่ครับสำหรับสองคนนี้ผมรู้สึกว่า <tsk> มุ้งมิ้งจังเลยอะนะ
มุ้งมิ้งเนาะมุ้งมิ้งมากละทำไมเวลาแบบเออเขาเรียกอะไรเวลาที่ได้สัมภาษณ์เขาเขา
สดชื่นนะฮะเอฟซีเพียบเลย ครับ
พัฒนาการความหล่อมันเยอะมากเรื่อยๆเนาะ
ขึ้นเรื่อยๆเลยพี่
ใช่แล้วค่ะ
ความเก่งก็เช่นกันนะครับ
ครับ